สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ยายสุ่มมาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้ะยายสุ่มมาฮอดบ้านก็มาพ้อบุญผะเหวดพอดีจ้ะและอีกอย่างหนึ่งยายสุ่มได้ถ้วยกับจานสิมาถวายวัดนำเนาะจ้ะเดี๋ยวยายสุ่มสิพาไปเบิ่งไกลๆเนาะจ้ะเบิ่ง ให้เบิ่งเนี่ย เดี๋ยวยายสุ่มสิพาไปเบิ่งไกลๆเนาะจ้ะ เนี่ยโอ๊ย เฮามาสิมาถวายทำสังฆทานแล้วก็ถวายถ้วยกับจานพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ มันเป็นจานนั่นเลยพี่น้องมันเป็นจานสังกะสี แต่ว่ามันเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วนะจานสังกะสีนี่เห็นปะ แล้วก็มีโถ แล้วก็มีโถข้าว แล้วก็มีเหยือกน้ำ สิมา อันซื้อมาโดนแล้วพี่น้องฮักกันสิมาเขามาถวาย ส่วนนี้เนาะจ้ะ อันนี้ประเพณีบุญผะเหวดเพิ่นห้อยดอกไม้เนาะจ้ะนี่ เนี่ยสวยบ่พี่น้องงามเด้ นี่ผู้เฒ่านี่ล่ะเพิ่นมาห้อยเนาะจ้ะเพิ่น พ่อแม่เนาะจ้ะเพิ่นมาห้อยดอกไม้เนาะ บุญผะเหวด แต่ตอนนี้ก่อนเยอะสุ่มสิพาเบิ่งอย่างอื่นไปถวายถ้วยจานก่อนเนาะจ้ะ ฮะ เฮาสิมาถวายจานกันนะคะ เป็นเพื่อนจ๋า โอเคค่ะ ชึบ ขอโทษด้วยจากกล่องกับสิปั๊บคนใดทีปันใด ขากล่องอันนี้ มันบ่คือ อีกอันหนึ่งพี่น้องมัน ถือพัดลมเนี่ยมันก็จะโยก โอเคค่ะ ทับมึงไว้ก่อนเด้อนี่ อ่ะพี่น้องมาไหว้พระนำกันเด้อจ้ะ ต้องเป็นไรสดไปอยู่เด้อ เพื่อนๆจ้าทำบุญนำกันด้วยจ้ายายสุ่มกำลังสิถวายถ้วยจานจ้าแต่ยายสุ่มไม่ได้เห็นกล้องยายสุ่มฟังเสียงยายสุ่มอย่างเดียวแล้วกันนะคะ ทำบุญนำกันด้วยจ้าสาธุน้ำยายสุ่มเด้อ กดใส่กล่อง เอาเลย
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ
มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
ตา
ติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา พี่น้องจ้ามาจับน้ำยาสุ่มเด้อจ้ะ ยายสุ่มสิผ้า ยายสุ่มสิผ้าถวายถ้วยจานเด้อจ้ะทำบุญน้ำยาสุ่ม
เด็กไว้ข้างหลังนะ ลงไปข้างหลังเลย
อ่ะ
โอ้
เพื่อนๆจ้ามาถวายยกมือทำบุญน้ำยาสุ่มเด้อจ้า สาธุ
ถือไว้ถือไว้ ใกล้วัดนั่นเอง
อิมานิ
อิมานิ
มายังภันเต
มะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
คัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
พร้อมถ้วยจาน
พร้อมถ้วยจาน
ทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าด้วย
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าด้วย
บิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญสาธุ
เตะไป
เอาม้วน
อ่ะม้วนเสือกม้วนได้ก่อน ยกเด้อมาถวาย <laughs> ม้วนเสือก <laughs> ม้วนเสือก ขอโทษเด้อยายสุ่มก็สิเว้าผิดเว้าถูกแหน่เด้อจ้าเพื่อนๆจ๋า เสือก ม้วนเสือกว่าติ คนเสือก ฮะ ม้วนเสือกว่าติ โอ้ยเนาะ ถวายแล้วล่ะแม่นบ่น่ะ บ่โอ้ย <laughs> ว่าแม่นหยังไดสิไปเบิ่งพี่น้องอยู่ในกล่องไลฟ์สดเพิ่นยังเบิ่งสดอยู่ สวัสดีจ้าน้องวีนาสวัสดีนะคะพี่สุ่มกำลังมาถวายถ้วยกับจานอยู่สาธุกับพี่สุ่มนะคะน้องวีนาจ๋าสวัสดีทนายศิลาดวงใจนะคะมาถวายบุญไอถวายถ้วยจานกับยายสุ่มนะคะ สังฆทาน พี่น้องมาพอบุญยายสุ่มหลายหลายมาพอบุญพระเวทนำเด้อจ้ะ เพิ่นกำลังกันนี่บุญพระเวท รู้สึกว่าช่วงบ่ายบ่เพิ่นสิแห่พระเวทแม่นบ่ สิแห่บ่ายแม่นบ่
มือยำแรก
ว้าวมื้ออื่นเนี่ยแห่พระเวทจ้ะ อะ โอเคไล่ สิชาร์จแบตไว้เต็มที่เลยทั้งสิคลิปทั้งสิไลฟ์สดละมื้ออื่นฮะ ฮะฝากติดตามช่องในเด้อ สุ่มอรทัย พี่น้องมันหนักเด้อจ้ะมันกะสิหนักแน่เนอนจ้ะถ้วยจานนี่จ้ะ
เอาของมา
เนี่ย คลิปนี้ยายสุ่มก็จะขออนุญาตลงนะคะพบกันคลิปหน้าเด้อจ้ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกการติดตามขอบคุณนะคะนี่บุญพเวจ้าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ